ท่านจตุพรโรจนพานิชรองประธานกรรมการอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการรวมถึง ด้วยสำนักงานธนานุสำนักงานธนานุเคราะห์หรือว่าสธค เป็นโรงจะได้มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรผู้มาใช้บริการสธค และมอบทุนการศึกษา จะส่งเสริมคนรุ่นใหม่ให้ก้าวไปสู่อนาคตที่งดงาม
เคราะห์หรือ สธค โรงรับจำนำของรัฐดำเนินซึ่ง สธค ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาที่เป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนของการดำเนินโครงการสนับสนุนมอบทุนการศึกษาแก่บุตรผู้มาใช้บริการ
สำนักงานธนานุเคราะห์ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศ เพื่อเปิดโอกาสและความสร้างความหวังให้แก่เยาวชน สำนักงานธนานุเคราะห์จึงจัด กิจกรรมสนับสนุนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในและภายนอก ด้านคุณภาพชีวิตเพื่อสังคมที่ดีที่มีผลการเรียนดี โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของบุตรผู้มีรายได้น้อย สาม เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้มีรายได้น้อย ส่งเสริมให้เยาวชนได้มีกำลังใจมุมานะในการเรียน
ท่านก็ย้ำว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งซึ่ง เป็นตัวอย่างที่ดีที่สถานธนานุเคราะห์ได้คืนกำไรส่วนหนึ่งให้กับผู้ที่มีส่วนได้เสียคำว่าส่วนได้เสียนั้นรวมถึงพนักงานแล้วก็เป็นผู้ที่มี ผู้มีอุปการะคุณของสถานธนานุเคราะห์ด้วยเช่นเดียวกัน ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับทุนทั้ง เก้าสิบ รายนี้ นะครับอย่างน้อยที่สุดสตังค์ที่ได้จากสถานธนานุเคราะห์ ไปเป็นทุนการศึกษานั้นจะก่อให้เกิดประโยชน์ อย่างน้อยที่สุดก็จะเป็นกำลังใจให้กับลูกๆหลานๆทุกท่านที่ได้รับทุนในวันนี้นะครับ สำนักงานธนานุเคราะห์ก็จัดกิจกรรมนะครับมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้เป็นส่วนสำคัญในการช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ที่มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบางอีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างสภาพคล่องในครัวเรือน ทั้งนี้โครงการนี้เนี่ย ได้ทราบว่าจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่หกแล้ว แล้วก็ยืนยันอย่างยิ่งที่จะจัดอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พวกเราเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ผู้ได้รับทุนทุกท่านผู้บริหารและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ตลอดจนทุกท่านที่มาร่วมในพิธีวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญและเป็นเกิดจากสิ่งที่เป็นมงคลตลอดไปขอบพระคุณครับ
ค่ะมองกล้องตรงกลางนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบ
หนึ่งสองสามครับขอไลน์นิดนึงสองสามหนึ่งสองสามอ่าก็มีเชิญเลย
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึงนะคะ
สองสามยิ้มแย้มครับ
ยิ้มนะคะ เด็กๆยิ้มนะคะ
ป้ายยกขึ้นหน่อยลูก ครับหนึ่งสองสา
ยิ้มนะคะ
ม